มารีวิวร้านอาหารใต้นะครับที่บางแสนเจ้าของร้านบอกว่าพี่คะตรงนี้มันมีมุมถ่ายรูปประจำร้านอยู่ช่วยเปิดตรงนี้ได้ไหมซึ่งตรงนี้มันเป็นเหมือนแบบเป็น
วิวเช็คอินป่ะ
ทำนองนั้น
เอ้ยมันสวยเหมือนกันนะเนี่ย
จริงๆมันสวยแต่ปัญหาก็คือว่าเราสี่คนไม่ได้ชอบถ่ายรูปนะครับใจเราลอยไปอยู่ข้างในแล้วเพราะว่าร้านข้างในสวยกว่านี้อีก
เพราะบอกว่าอาหารใต้ก็กินเลยดิรออะไรเรา
ไม่แต่ว่าต้องมาดูหน่อยเพราะว่าทั้งหมดที่ทำอ่ะหกแสนบาทนะ
ไม่ใช่ทั้งร้านหกแสนบาทนะครับเนี่ยเนี่ยไอ้แค่ช่องเนี้ยที่เขาทำไว้ให้คุณถ่ายรูปเวลามากินข้าว
หกแสน
หกแสน
แล้วแต่มันมีนี่นะมันมีมันมีข้างๆเป็นสวนเป็นอะไรด้วยใช่ไหม
ต้นไม้ด้วยเป็นบอกว่าเป็นสิบเมตรเลยตรงเนี้ย
แต่สวยนะอันนี้แบบผมว่าคนมาถ่ายน่าชอบอ่ะผมไม่ได้ชอบรูนี้นะผมชอบร้านเนี่ยสวยสวยเลยร้านสวย
กระจกเนี้ยผมเพิ่งนึกถึง เอ็ม วี แบบประมาณของจัสตินทิมเบอร์เลคมิลเลอร์
อ๋อ
มันเป็นสวนอย่างนี้เลยซึ่งมันสวยมาก
ไอหลังกำแพงกระจกเมื่อกี้เขาทำเป็นเหมือนแบบเนินดิน slope ขึ้นไปซึ่งอันนี้สวยมากเห็นแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยน่าเอาไปใช้กับบ้านตัวเองบ้าง
สีเก้าอี้ก็ match ดูแล้วแบบโอ้โหน้ำตาลเขียวแบบ
มีอย่างนี้สองฝั่งนะครับไม่ใช่มีแค่ฝั่งเดียวนะครับฝั่งข้างหน้าก็มีนะฮะ
ไอ้ต้นไม้แบบนี้มันก็ดูเข้าดีอะดูเขียวๆดีซึ่งใครที่อยากจะมาถ่ายรูปที่นี่นะครับบอกก่อนว่าตอนนี้เราอยู่กันที่ร้านชื่อว่าเอมอันดาอยู่ที่จังหวัดชลบุรีครับ
ไม่น่าเชื่อเลยว่าความสวยของร้านเอาจริงๆนะเหมือนอยู่กรุงเทพอะเหมือนร้านแบบอยู่ในห้างอะแล้วเขาบอกว่าร้านนี้อาหารใต้อร่อยด้วย
คนใต้กินหลากหลายนี่เป็นการผสมผสานของสูตรแบบมีทั้งหาดใหญ่มีทั้ง
เอ้ยน่าสนใจน่าสนใจน่าสนใจ
อันนี้จะเป็นเซตขนมจีนสี่เรินนะคะ
เรินคืออะไรครับ
เรินภาษาใต้มาจากคำว่าบ้านค่ะ เหมือนคำว่าเรือนอย่างเงี้ยค่ะภาษาใต้เขาจะออกเสียงเป็นเรือนใช่ค่ะด้านนี้จะเป็นแกงปูใบชะพลูค่ะ ข้าวสังหยดค่ะ
ขอบคุณครับ
ข้าวสังหยดคืออะไรครับ
ข้าวสังหยดจะเป็นข้าวพื้นเมืองของจังหวัดพัทลุงค่ะลักษณะคล้ายๆข้าวกล้องค่ะ
มาที่นี่ก่อนสี่เริน
สี่เรินอันนี้ก็จะเป็นน้ำยาที่แตกต่างกันสี่อย่างค่ะ
ครับมีอะไรบ้าง
อย่างด้านนี้จะเป็นน้ำยากะทิค่ะจะมีส่วนผสมของเนื้อปลานะคะด้านนี้จะเป็นน้ำยาหวานจะออกรสชาติถั่วๆหน่อยค่ะก็เด็กทานได้นะคะส่วนอันนี้จะเป็นน้ำยาไตปลาค่ะส่วนริมสุดด้านนั้นเป็นน้ำยาปูค่ะ
โอเค น้ำยาหวานเนี่ยหวานมากไหม
หวานมากไหมจริงๆแล้วโดยปกติอะค่ะแนะนำว่าตักผสมกับน้ำยากะทิมันจะเป็นความพอดีค่ะอันนี้ก็จะไม่ได้หวานแบบหวานเจี๊ยบขนาดนั้นค่ะจะเป็นรสชาติแบบกลมกล่อมค่ะ
พอดีผมมีเครื่องตรวจวัดความหวานมา
อ๋อ <laughs> โอเคค่ะ
คุณลุยเลยอันนี้คุณลุยเลยเพราะน้ำยาหวานเนี่ยผมบอกตามตรงว่ามันจะหวานจริงๆจนแบบผมยอมอ่ะ
อ่าหนึ่งหวานแต่ที่นี่เผ็ดกว่าที่อื่นแล้วก็จะเข้มข้นกว่าที่อื่นที่อื่นจะมันจะเหมือนเป็นน้ำใสๆ
เส้นอร่อยจังเลยอ่ะชอบเส้นจังเลยอ่ะมันสดมันมีน้ำในเส้นเยอะอะไรอย่างเงี้ยอธิบายไม่ถูกเหมือนกันอร่อยเส้นนุ่มนวลมากเลยอ่ะแบบมันไม่มีความแห้งอ่ะมันมันนุ่มไปหมดเลยอ่ะเอออร่อยเส้นนี้ทำเองไหมครับ
เส้นทำเองด้วย
ทำเองเหรอ
ค่ะ
แสดงว่าเป็นเส้นค่อนข้างสด
เป็นเส้นสดค่ะเพราะว่าขนมจีนถ้าวันหนึ่งหมดก็คือ ก็ต้องทิ้ง
อืม
มีหน้ามันถึงได้ความนวลความนุ่มความใหม่เออมันอร่อย
แกงปูล่ะ
เข้มข้นเข้มข้นหนักแน่น
เค็มเผ็ด
เค็ม
ดุเดือด
อันนี้เป็นสูตรแบบจังหวัดอะไรครับ
ถ้าแกงปูอันนี้จะเป็นของนครศรีธรรมราช
อ่า
เมื่อกี้ผมชิมไตปลาแล้วครับ
เป็นไงบ้าง
เค็มเผ็ดตามสูตรฉบับของไตปลาที่อร่อยที่เด่นจริงๆคือเส้นจริงๆด้วยคือแบบพอไปอยู่กับแกงอะไรก็แบบเส้นก็เด่น
เส้นอร่อยมากอ่ะคือถ้ามานะผมบอกเลยว่าไอ้ขนมจีนสี่ถ้วยเนี่ยควรสั่งมากๆ
ด้านนี้จะเป็นเซตน้ำชุบหยำนะคะ
หรือน้ำพริกหยำอย่างนั้นปะครับ
ใช่ค่ะแล้วก็จะมีอีกชื่อหนึ่งก็คือน้ำพริกโจรค่ะ
อ่า
เออเออเออ
ทำไมเรียกน้ำพริกโจรนะครับ
คือน้ำชุบหยำอะค่ะมันจะเป็นการทำน้ำพริกแบบจะไม่ได้ใช้ครกตำจนละเอียดเหมือนกับน้ำพริกทั่วไปค่ะมันจะเป็นการนำวัตถุดิบนำมาหั่นมาซอยแล้วก็นำมาขยำให้เข้ากันซึ่งเขาก็คุยกันว่ามันเหมือนแบบโจรทำอะทำแบบลวกๆเหมือนกับว่าขึ้นไปบ้านเขาแล้วก็ต้องรีบทำรีบกลับอะไรประมาณนั้นค่ะมันก็เลยเป็นชื่อว่าเป็นน้ำชุบโจรอะไรประมาณนี้
เข้าใจร้านลวก
ใช่ ใช่ค่ะ
โอเค
ๆอีกอย่างหนึ่งแล้วอันนี้คืออะไรนะครับ
อันนี้จะเป็นเบือทอดค่ะเป็นทอดมันกุ้งของภาคใต้ค่ะก็จะมีการผสมพริกแกงลงไปในแป้งด้วยค่ะแล้วก็จะใช้วัตถุดิบเป็นตัวเป็นกุ้งแบบนี้ค่ะ
เบือคืออะไรครับ
เบือมันมันเป็นการบ่งบอกลักษณะว่าเป็นแพเป็นเบืออะไรอย่างนี้ใช่ค่ะ
อ๋อตายเป็นเบือก็คือ
ตายเป็นแพ
ตายลอยขึ้นมาเป็นแพอ๋อ
ผักที่อยู่ในเบือคืออะไรครับ
อันนี้เป็นใบเล็บครุฑค่ะหาทานยากนะคะอันนี้ที่ร้านต้องนำมาจากที่ใต้อย่างเดียว
การทำอาหารใต้ที่ชลบุรียากไหม
ไม่ไม่ได้ยากขนาดนั้นค่ะเพราะรู้สึกว่าคนชลบุรีก็ค่อนข้างนิยมทานอาหารใต้กันเหมือนกันแต่ว่าก็อาจจะต้องมีปรับเปลี่ยนเรื่องรสชาตินิดหน่อยให้เข้ากับพื้นที่ให้เข้ากับกลุ่ม target ลูกค้าอะไรประมาณนี้ค่ะแต่ก็ยังต้องคงเอกลักษณ์ความเป็นอาหารใต้อยู่
เจอไอ้เบือเนี่ยเพลินเลยเออผมคนชอบกินเทมปุระครับแล้วไอ้อย่างเงี้ยทำให้เราคิดถึงวัฒนธรรมร่วมของคนเราเหมือนกันนะอันนี้มันจะเหมือนคาคิยาเกะของญี่ปุ่นที่จะมีผักหลายๆอย่างก็จะมีกุ้งตัวเล็กๆทอดเป็นแบบนี้เหมือนกัน
ผมชอบที่พี่ชายผมพูดว่าเขาชอบกินเทมปุระนะจริงๆเปล่าเขาชอบกินกุ้งกับปลาหมึกชุบโกกีเฉย
ถูกต้องครับตั้งแต่เด็กๆแล้วเป็นปมเป็นปม
คือบ้านผมเนี่ยเป็นเป็นบ้านคนจีนทีนี้เวลาไปกินอาหารเนี่ยทะเลเนี่ยเขาจะไม่กินชุบแป้งทอดเพราะถือว่ามันเสียของอาหารซีฟู้ดเป็นๆเนี่ยต้องนึ่งย่างอะไรก็ตามที่มันไม่ได้ผ่านกระบวนการแบบนั้นนะเด็กๆจะมีความอยากกินของทอดอยู่แล้วซึ่งจะไม่ได้กินเพราะนั้นเนี่ยเวลาเมนูที่คัดจะชอบมากคือปลาหมึกทอดชุบแป้งทอดปลาหมึกวงๆโง่ๆชุบโกกิชอบ
กรีดการ์ดเลย
บ้านไม่มีปัญหาอะไรเลยอยากกินอะไรกิน
มีห้ามน้ำตาลบ้างไหม
ไม่ผมโอ้ช่วงชีวิตหนึ่งผมกินน้ำแดงเฮลบูบอยผสมตลอดอ่ะคือผมไม่กินน้ำเปล่าหลายๆคนจะบอกว่าเฮ้ยกินน้ำอัดลมแบบอย่างงู้นอย่างนี้ไม่ผมไม่กินน้ำอัดลมแต่ผมกินเฮลบูบอยจะกินแบบน้ำหวานเกือบตลอดอ่ะคือนมก็ต้องเป็นนมแบบนมหวานนมช็อกโกแลตหรือไม่ก็นมเปรี้ยวถ้ากินน้ำระหว่างมื้อข้าวเงี้ยก็ต้องใส่เฮลบูบอยรส original
ติดหวานดีกว่า
เถียงยากว่ะแต่ไม่กินของหวานนะเออไม่กินเค้กไม่กินอะไรแต่
ติดรสหวานเฉย
อ่า
ก็ดีนะที่แบบสุขภาพโอเค
<laughs> ผมไม่ค่อย
พี่ได้ไปตรวจสุขภาพล่าสุดไหมเนี่ยแล้วคุณหมอว่าไงบ้าง
ไม่เจอ
ไม่เจอไม่เจอโรค
ไม่เจอหมอ
แต่ผมชอบคลิปคุณล่าสุดมากนะที่คุณกับลูกร้องส่งอย่างแบดแซดอย่างบ่อยอ่ะ
โอ้โห
มีกีตาร์ด้วยอ่ะ
ใช่ใช่ใช่ inner มันมามันชอบหน้ามัน
โอ้ยเหรอ
ต้องดูคลิปต้องดูคลิป
ส่งยังแบด
แบดอย่างบอยเธอไม่อินกับผู้ชายแบดบอย
แม่เราน่ารักมากที่ status บูบอกว่าทนอีกนิดเดียวจะเปิดเทอมแล้ว
เออใช่
เขาอยู่กับลูกเยอะไงเขาเหนื่อย
อืมอืมอืม
ด้านนี้ปลาทูทะเลใต้ต้มเค็มค่ะ ส่วนอันนี้จะเป็นปลาแดงทอดขมิ้นค่ะ
โอ้ มาละ
นี่ใช่ไหมครับที่แนะนำ
ใช่ค่ะ
ก่อนที่จะไปอาหารใหม่ครับผมขอถามนิดนึงไอ้ที่เหมือนถั่วงอกอันใหญ่ๆนี่คือถั่วอะไรครับ
อ่าอันนี้จะเป็นหน่อเหรียงค่ะ เป็นผักพื้นบ้านของทางใต้ค่ะ
แต่ไม่ใช่ใบเหลียง
บางที่เรียกลูกเหรียง แต่ไม่ใช่ใบเหลียง
ลูกเหลียงลูกเหลียง
ใช่ค่ะ รสชาติจะมีกลิ่นค่ะ เหมือนสตอเลย แต่ว่าจะมีขาเหมือนคล้ายๆถั่วงอกด้วย
อ๋อนัทที่เชิญ
ไม่ใช่ลูกแท้ๆฮะเป็นลูกเหลียง
<laughs> เป็นลูกเหลียงใช่ค่ะ
เฮ้ยดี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 
มะแดงอร่อย
เหรอขอชิมหน่อย
เอางี้มันคือปลาทอดแหละเพียงแต่ว่าไอตัวขมิ้นแล้วก็กระเทียมที่ทอดโปะมาเนี่ยมันมีรสเค็มปลาแรมปลาแรมแบบนิดเดียวเลยนะถ้าใครชอบกินรสจัดหน่อยอาจจะต้องขอซีฟู้ดมาโปะ
ผมว่าจิ้มกับอันนี้ก็น่าจะ work นะ
ใช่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 
ดีนะ
กำลังเล็งเหมือนกัน
รสปลา
อยากให้เรากินอย่างหนึ่งปลาทูต้มเค็มอันนี้เป็นแบบต้มแบบเวลาเรากินแบบพวกปลาทูที่เขาต้มแบบนี้มันกินได้ทั้งก้าง
คำว่าปลาทูทะเลใต้เนี่ยอยากรู้ว่าปลาทูสองตัวนี้มาจากจังหวัดอะไร
ปลาทูเป็นปลาน้ำจืดหรือน้ำเค็มครับ
น้ำเค็มครับปลาทูเป็นน้ำเค็มครับ
คุณเห็นเวลาเราไปกวาดไอปลาที่มันขึ้นมาเป็นหวนแบบแหใหญ่ๆแล้วปลาเล็กๆเนี่ยปลาทูทีนี้ที่เราจะอยากให้ลองชิมดูอ่ะเพราะว่าการกินแบบนี้ผมเข้าใจว่าเป็นกลางซะอีกเพราะมันเป็นเหมือนไอปลาแบบปลาตัวทาเตียที่เขาต้มแบบนี้ตอนแรกเข้าใจว่ามันจะเป็นกลางแต่จริงมันเป็นอาหารใต้เหรอครับ ผสมกันแล้วแต่ใช่ไหมฮะเข้าใจละแต่ที่ชอบคืออันนี้ต้มนานจนกระทั่งก้างเนี่ยมันกินได้เลย
ด้านนี้จะเป็นแกงส้มปูซ่อนไข่ไข่ปลาเรียวเซียวค่ะ
อืมชื่อได้
แล้วก็ตอนเสิร์ฟจะแยกน้ำแกงมาเทให้ที่โต๊ะค่ะ
โอ้ยอดเยี่ยมไปเลยครับ
เป็นแกงเหรอเนาะ
เป็นแกงส้ม
แกงส้ม
แล้วก็จะมีเป็นไก่ย่างกอและค่ะ ต้มกะทิใบเหลียงยอดมะพร้าวกุ้งสดค่ะ
อืม
ไก่ทอดและที่มันดีจริงๆผักกะทิเครื่องเทศที่อืม
หวานมากอร่อยนะอร่อยนะอร่อยจริง อร่อย
กินง่ายด้วยที่สำคัญ
โอ้หวานมัน
ดีทุกอย่างเลยหลายเฮียอย่างเนาะอันนี้ผมว่ากินง่ายอย่างที่บอกทุกคนบอกจริงกินง่ายรสชาติดี
มันคือไก่กะทิอ่ะเอาพูดอย่างนี้ดีกว่า
แต่พวกคุณกินแกงตัวนี้ยังรสคนใต้อร่อยอ่ะราดข้าวคือจบเลย
ถือเป็นแกงแกงส้มที่น่าจะดุเดือดที่สุดเท่าที่เคยกินมาเครื่องเข้มอ่ะ
เหมาะกับราดข้าวความข้นของมันเยอะมากแล้วโอ้โหไข่ปูโอ้โห เฮ้ยมีไข่ปูแบบบนฝาด้วยพี่แนท
เขาบอกว่าซ่อนไง
อืม
อืมดูดิโอ
โอ้โห
เฮ้ย้เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไข่ปูสุดจริงไข่ปูที่ซ่อนอยู่ด้านหลังชิมหน่อย ขอชมว่าไข่ปูยังมีความไม่สุก ร้อยเปอร์เซ็นต์ สุกสักประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้
ของคุณกินอะไรอยู่ eddy
ใบเหลียงต้มกะทิป่ะถ้าคุณไม่ชอบหวานคุณผ่านจานนี้ป่ะ
แล้วคุณอ่ะ
โหย นี่คืองานศิลปะ ให้เลือกระหว่างรูปวาด Starry Night กับแกงจานนี้ผมเลือกแกงจานนี้
หวานนวล
หวานแล้วใส่กะทิลงไป
โอ้อันนี้กล้วยบวชชี
เหมือนกล้วยบวชชีจริงๆ
ถึงใช่ใช่ผมถึงบอกว่ามันคือกล้วยบวชชีเลย
ปกติเขากินราดข้าวหรือซดหรือว่าซดกันเลยครับ
ปกติทานกับข้าวค่ะ
อ้าว
สดเป็นของหวานเลยว่ะ
อยากขยี้ดูนิดนึงว่าตรงนี้มันเป็นก้างจริงอยากให้ดูคุณเห็นไหมมันเป็นก้างแบบก้างจริงๆแล้วแบบ อืม
คือกินได้พร้อมก้าง
ละลาย
ถ้าเป็นหนังตลกก็ต้องแบบเห็นไหมสบายกินได้แล้วเลือดไหล
แต่ว่าพี่โค้ดนี่ก็เป็นคนที่ชอบกินปลาใช่ไหมแล้วก็มีเคสที่ว่าก้างปลาติดคอด้วย
เคยพอ
เด็กๆเหรอหรือว่าตอนโตแล้ว
ตอนโต
ตอนโตนี่แหละ
อ๋อจำได้แล้วไอ้ครั้งนั้นใช่ไหมที่ต้องไปให้หมอคีบออก
ง่าย
เมนูนี้จะเป็นปลากุเลาทอดแดดเดียวนะคะ
เย้ น่าสนใจ
เครื่องข้างๆดูน่ากินจังที่เป็นหอมแดงพริกมะนาวจากการบอกว่าแดดเดียวแสดงว่าเนื้อปลาน่าจะรสเข้มเลย
อืม
ฝั่งที่เป็นเนื้อเนี่ยมันจะไม่ใช่เป็นสีขาวๆจะเป็นสีชมพูนิดๆเห็นป่ะอันนี้มันเป็นสีชมพูนิดๆซึ่งน้ำในปลาน่าจะหดหายไประดับหนึ่งเชื่อว่ารสปลามันจะเข้มขึ้น
อร่อยอันนี้อร่อยมากเลย
อร่อยปลากุเลาอร่อยมาก
อันนี้คือต้องสั่งเลยเพราะว่าเห็นในเมนูแล้วแบบมีหลายปลานะจริงๆปลาที่นี่เยอะนะปลาที่นี่เยอะมากเลยแต่ว่าต้องเลือกเอาเพราะว่าไม่งั้นสั่งมาหมดนี่ก็จะไม่ไหวอ่ะ
ว้ายอร่อยมากอันนี้อร่อยมาก
ปลากุเลามันรสของมันเข้มข้นเนาะพอน้ำที่ส่วนเกินมันออกไปอ่ะ
ถ้าให้เห็นภาพง่ายๆมันคือปลาเค็มมาแหละแต่มันไม่เค็มแบบ
มันไม่เค็มเพราะมันแดดเดียวไง
เออแต่อาจจะต้องใส่ disclaim ไว้หน่อยว่ามันอร่อยสำหรับคนอายุสี่สิบนะครับ
เฮ้ย
วัยรุ่นมาอาจจะแบบ
เอ้ยผมไม่อร่อยว่ะผมกินแล้วผมไม่ค่อยอร่อย
เออผมยี่สิบห้าผมไม่อร่อยเหมือนกันนะผมเปลี่ยนได้ละ
เออผมยี่สิบห้าผมไม่อร่อยไม่อร่อย
เออตาก็หกสิบแล้ว
อร่อยอร่อยอร่อย
ไอ้เครื่องยำที่เขาให้มานี่คือ
ใช่ใช่เลย
เหมือนเขาเขาคิดมาแล้วว่ามันเข้ากันสุดๆ
ใช่เลย
แกงเผ็ดปลากระเบนค่ะ
เอ๋
เรามาเจอปลาตัวต่อไปนะครับคือปลากระเบน
ส่วนด้านนี้หมูฮ้องภูเก็ตค่ะ
อ่า
เคยกินแต่ครีบปลากระเบน
จริง
ย่าง
พูดอย่างนี้ปุ๊บรู้เลยว่าเป็นผู้ชายที่คลุกอยู่ในร้านอิซากายะ
อุ้ยอืมโอเค มันจะนวลๆเนาะ
texture เหมือนมีความคล้ายปูเล็กๆ
มีความปลาไหลปลาไหลหน่อย
อันนี้ขออนุญาตบอกตามตรงว่าผมไม่ค่อยชอบครับ
อ่ะสำหรับคุณมันยากหน่อยใช่ไหม
อ่า
ผมว่ายากเนี่ยมันจะเป็นแบบแนวไหนแต่ผมเชื่อว่าถ้าคนชอบนี่น่าจะกรีดการ์ดอยู่
ลึกนิดนึงเหมือนพวกกินพวกแกงขี้เหล็กแต่เป็นรสแบบของมันอะ
ผมว่าหลักๆคือเนื้อมันมีมีความ character ของมันเลยแล้วมันก็จะมีกลิ่นที่ชัดมากหมูฮ้องซะหน่อย
นุ่มละลายมันเบากว่าที่เคยกินมาปกติมันจะ
ข้นๆอันนี้จะคล้ายน้ำพะโล้มากกว่าถ้าหมูฮ้องบางที่เนี่ยเขาจะมันเหมือนน้ำเชื่อมเลยล่ะ มันจะอืมแมะแมะอยู่ระหว่างพะโล้กับหมูฮ้องนะ
อันนี้มันจะเบาๆ
ขาหมูหน่อย
หมูที่เขาให้มาจะมีทั้งหมูที่แบบเนื้อเยอะหนังเยอะอะไรเงี้ยผสมผสมกัน
แล้วแต่คนชอบ
เออเพราะว่ามาด้วยกันบางทีอ่ะผมเป็นคนชอบกินเนื้อเยอะๆมันน้อยๆเนี่ยได้ชิ้นนี้มาเยี่ยมเลย
ได้เลย
กั้งทอดกระเทียมนะคะ
อืม
มีกั้งด้วยเหรอครับที่นี่
ใช่ค่ะ
อย่างเงี้ยเขาเรียกว่ากั้งอะไรครับกั้งกระดานไหม
อ่ะด้านนี้จะเป็นกั้งกระดานค่ะ
อืมกั้งกระดานหวาน
แต่เวลาไปกินตามร้านซีฟู้ดมันจะมีกั้งอยู่สองแบบนะครับกั้งกระดานกับกั้งแก้วมั้งเวลาสั่งดูดีๆนะครับราคาไม่เหมือนกันด้วยนะครับ
ใช่ใช่ใช่
เพราะเคยไปร้านที่ชลบุรีร้านหนึ่งไปสั่งกั้งโดยไม่ระบุว่าเอากั้งอะไรเราอยากได้กั้งแก้วนึกออกปะแล้วเราสั่งเลยเอากั้งสองโลครับได้เป็นกั้งกระดานมาสองโลคือมันไม่แย่หรอกเพียงแต่ว่า
อยากกินกั้งแก้วใช่ไหม
เออ
เฮ้ยแต่กั้งกระดานที่อร่อยหวาน
ผมว่าความความสุขมันดีนะ
ที่สำคัญคือเขาเขาหั่นครึ่งตัวมาให้แกะง่าย
กระเทียมดี
ส่งปลากุเลามาดิ
อันนี้ อันนี้ เอ็ม วี พี จริงๆตอนนี้
มาดิ
อันนี้อร่อยมาก
สั่งดูนี่
ปลาทูของนายอ่ะ
ปลาทูตกกระป๋องเหรอ
กลายเป็นมันแบบไปแล้วเหรอ
ต้องกินจะหมดแล้วนะ
ยอมรับเลยว่าปลากุเลาเด็ดจริง
เด็ด
มาต้องสั่ง
ปัจจุบันนี้ยังมีคนเชื่อไหมว่าถ้าเราพลิกปลาเนี่ยจะทำให้เรือล่ม
โอ้ยอร่อยว่ะปลากุเลาอร่อยจริงอร่อยมาก
อ่ะผมช่วยกิน
คิดถึงข้าวต้มอ่ะท่านี้มาข้าวต้มโอ้โห
โอ้ย
แบบฟินฟิน
ใกล้จะหมดหรือยังนะ
ปลาดุกร้าค่ะ
อ่า
ได้ข่าวว่าอันนี้จะแบบกลิ่นแบบเดือดเลยอันนี้เป็นเขาเรียกว่าเป็น ultimate ของอาหารใต้อย่างหนึ่งนะครับปลาดุกล้ามา
เนื้อมันแปลกมากเลยอ่ะ
คือมันน่าจะแบบเละไปแล้วอ่ะกลิ่นเหมือนปลาเค็ม
แนะนำว่าให้ทานกับข้าวนะคะ
เนื้อเขาข้างในคือมันแบบ
ลุย
เนี่ย
สลายไปแล้ว
ปลาร้าแหละมันคือปลาร้าแหละ ปลาเค็ม
เวอร์ชันแบบอูมามิเยอะนะ
อร่อยเลย
คือตอนแรกที่ทางร้านแนะนำมาบอกว่าเฮ้ยพี่ปลาดุกล้าดูอันนี้ ultimate เลยเรายังใจยังมันมีคำว่าปลาร้าอยู่ในนั้นไงแต่พอกินกับเครื่องยำเฮ้ยมันก็ไปกันได้นะ
อาจจะเป็นเพราะว่าทอดด้วยพี่เอ็ดเพราะฉะนั้นมันก็จะเลยเหมือน feel เรากินปลาเค็มทอด
อ่า
ใช่
ผัดคะน้าอะไรเงี้ยเพราะมันสุก
ไม่เหมือนมันมันคือยำปลาเค็มร้านข้าวต้มแหละจริงๆมันคือยำแบบนั้นเลย
แต่ถ้าเทียบแล้ว
กุเลาเนาะกุเลากุเลาดี
นี่โหดจัดเลยนี่แบบอืม
ปลาหมึกผัดไข่เค็มค่ะ
อ้าว
แล้วก็อันนี้เป็นแกงคั่วเห็ดแครงกุ้งสดค่ะ
เห็ดแครงเห็ดแครงคืออะไรอะครับ
เห็ดแครงเป็นเห็ดชนิดหนึ่งค่ะที่เป็นที่นิยมของทางภาคใต้ค่ะ หาทานยากค่ะ มีตามฤดูกาลค่ะ
ว้าว
ไม่ใช่หอยแครง
ไม่ใช่หอยแครงค่ะ เป็นเห็ดค่ะ
แสดงว่าต้องรสชาติเหมือนหอยแครงนะถึงได้เห็ดแครงป่ะหรือหน้าตา
จริงๆ น่าจะเป็นหน้าตามากกว่าใช่ค่ะ
หน้าตามากกว่าผมดูแล้วหน้าตามันเหมือน
แต่รสชาติก็จะไม่ได้คล้ายเห็ดนะคะ รสชาติจะคล้ายๆหมูด้วยซ้ำไปค่ะ
เหว
ฮะ
ใช่ค่ะ
เป็นเห็ดที่รสเหมือนหมู
ใช่ค่ะ
เป็นหูที่รสเหมือนเห็ดเป็นเป็ดที่รสเหมือนไก่เป็นไข่ที่รสเหมือนเป็ดโอ้ยมันมีความกรุบเว้ยใช้คำว่าเหมือนหมูเนี่ยอาจจะไม่ตรงซะทีเดียวเรียกว่าเหมือนไส้ของหมูหรือว่าเป็นเครื่องในของหมูแล้วกันเพราะด้วยความกรุบด้วยไหมเพราะว่าด้วยสีของมันกับรสเหล็กๆอะไรบางอย่างไม่รู้มาจากแกงหรือตัวมันเองเนี่ยแหละมีเครื่องในมีเลือดนิดนึงถือว่าอร่อย
นี่ นี่
แกงอร่อยเลย
อันนี้หายากไหมครับเห็ดแบบนี้
หายากค่ะ แค่เฉพาะภาคใต้แล้วก็มีเป็นฤดูกาลด้วยค่ะ
เนื้อแกงเนี้ยอร่อยมากเลยกินกับข้าวนี่คือแบบหืมโบ๊ะบะ
ใช่
นี่ก็ดี
อันนี้ผมชอบในการเลือกสัดส่วนของปลาหมึกมาใช้ใส่ไข่ปลาหมึกเข้าไปด้วยส่วนไข่เนี่ยที่เลือกมาก็เท่าที่เห็นก็คือจะเป็นส่วนที่นุ่มเกือบทั้งหมดนะเท่าที่เห็น
พอมันเป็นอาหารใต้ที่อยู่ที่ชลบุรีข้อดีก็คือมันก็ใกล้ทะเลเพราะจะมีกุ้งมีปลาหมึกมีของทะเลสดๆอร่อยๆเยอะ
ขอเติมโคคาโคลามาชิตา
코카콜라 맛있다. 코카콜라 맛있다.
มีท่าไหมมีท่าไหม
ยังจำไม่ได้ อันนี้มันเป็นเพลงโฆษณาของนิวจีน
นี่โตเร็วมากนะพวกนิวจีนเนาะ
ตอนนี้ทุกคนตั้งตารอการ comeback ของน้อง
เขาเขามีประกาศยังครับว่าซิงเกิลใหม่หรืออะไรยังไง
ๆ น่าจะมาประมาณเดือนสองเดือนนี้น่าจะ comeback แล้วนะ
คือเหมือนเป็นวงที่แบบเติบโตเร็วที่สุดแล้วนะ
ใช่
วันนี้รอกันอยู่
แล้วก่อนหน้านี้เขาจบซิงเกิลล่าสุดแล้วเขากระจายไปทำอะไรกัน
ก็กระจายไปเป็น
แบรนด์แอม
global brand am
ได้ข่าวคุณจะซื้อของพระนิวจีน
ซื้อ Dior แบบไม่ต้องถาม ไม่ต้องคิดคำนึงถึงเหตุผล
โอ้คุณซื้อไปแล้วเหรอฮะ
ยังไม่ได้ซื้อครับกำลังเล็งอยู่ว่าจะซื้ออะไรของ Dior ดี อาจจะซื้อให้ภรรยาสักอันหนึ่ง
อืมอีกอันเนี่ย
สักสี่ห้าอัน
ด้านนี้จะเป็นเมนูไฮไลท์ของที่นี่นะคะ ที่ลูกค้ามาแล้วสั่งกันเยอะมากค่ะ
อุ้ย
สตอผัดกะปิกุ้งสดค่ะ
ที่นี่เขาทำอาหารหน้าตาดีเหมือนกันเนาะ
จัดจาน
จัดจานดีอ่ะ
นี่ต้องลองกินก่อนว่าสตอข้าวหรือเปล่า
อร่อย
อืมน่าจะสตอข้าวนะ ไม่เขียว
แต่กินสตอเนี่ยหนึ่งลูกนะครับ ท่านจะต้องอยู่กับมันไปอีกประมาณ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงอย่างน้อยโอเคมันจะมีผักแบบพวกสามฉุนสามเหม็น ตอนกินนี่คือสะใจมากนะ ผักกระเฉดชะอม สตอ แล้วใส่วุ้นเส้น ใส่ไข่ผัด นี่คือแบบโอ้โห ตอนกินนี่คือ happy มาก
บางที่ใส่กระเทียมดอง
โอ้โห อยู่กันไปอีกเป็นวันเลยนะ
นี่ไงคุณไปผมไปแบบอีกเนี่ยพูลวิลล่าเลยสมุยพูลวิลล่าสวย โอ้วิวดีถูกไหมกินสตอ
เรียบร้อย
bye bye ก่อนความโรแมนติกจบละ
ใครกิน
ผม
และอิงว่าไง อิงว่าไง
ไม่ไม่มองหน้าเท่าไหร่มองหน้าไม่ติด
เวลาไปฮันนีมูนกันคุณสั่งหมูกระทะมากินจริงไหม
ดึง
ยากดีมีจนเราทุกคนล้วนชอบหมูกระทะ เอาละครับ นี่คือเวลาที่ผมรอคอยมา
ช่วงเวลาเปิดผ้าออบของเรานะครับ ช่วงเวลา
เพราะว่าเขาบอกว่าจะมีลูกชกด้วย
ใช่ค่ะ อันนี้เป็นเมนูสุดท้ายของวันนี้แล้วนะคะ ลูกชกลอยแก้วค่ะ
เอ้ายังไม่ทันถึงบ้านกรุงกบิลพัสเลยเปิดก่อนทำไมล่ะ
นั่นมันพระอบ พบนางโมลา
โอ้โห เด็กๆเดี๋ยวนี้รู้จักกันไหมฮะ ช่วยคอมเมนต์หน่อยนะฮะ นางนางอะไรนะ นางโมราไหม
เออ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 พระอะไรนะ
พระอนามัย อะอะไรนะ
อิ่มแล้วนะเราอะ
พระเอกอะพระเอกอะพระเอกชื่อเรื่องอะไรพระสุทนเฮ้ยไม่ใช่พระสุทนโนราเดี๋ยวนะผมเออจันทโคลบใช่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 
อันนี้เทแล้วไหมฮะ
ไม่ถึงอันนี้มันอร่อยของมันอยู่แล้วนะ โดยที่ไม่ต้องเทอ่ะ
ผมชอบน้ำเชื่อมไม่ต้องใส่กะทิ
อย่างผมขอชิมสักหน่อย
อืม <laughs> เป็นกะทิเค็ม
ส่งมาจากจังหวัดอะไรครับ
เอ่อถ้าลูกชกมาจากพังงาค่ะ
อืมถ้านึกไม่ออกคล้ายๆลูกชิดครับแต่ว่าจะแน่นกว่าลูกเล็กกว่าหน่อยนึงเอาอีกทีได้ไหม
ได้ค่ะ
เกี้ยผมอยากจะบอกว่าเรากินปลากุเลาอยู่ใช่ไหมจู่ๆ Facebook มันเด้งโฆษณาขึ้นมาเว้ยปลากุเลาแดดเดียวปลอดสารฟังเราคุยเรื่องปลากุเลาผมยังไม่ได้จับโทรศัพท์เลยตะกี้ ผมไม่ได้พิมพ์คำว่าปลากุเลาด้วยซ้ำ
อ๋อแปลว่าตอน
คุณลองดูดิพวกคุณโดนแอดอะไรกันบ้าง
แต่ว่าตอนเราพักกองมันจะมันจะโชว์ใช่ไหมว่าเราโดดอะไรบ้างใช่ไหม
แล้วมันบ้างเหมือนกันเลยทรงเดียวกันเลย
ผมมีอันนี้อันหนึ่งครับเป็น Spicy Event ครับคอนเสิร์ตบรรเทาปวดที่ทาง Spicy D เขาจัด
คุณไปเล่นด้วยนี่
งานงานนี้ยังครับผมไป Spicy on the Beach
อ๋ออีกงาน หนึ่ง
งานคุณไปเล่นงานอะไรนะ
Spicy on the Beach ครับ
เอ้ามีใครบ้างมีใครบ้าง
เอ่อมี โฟร์ Eve ครับผม
เอ้ยโหแล้วใครอีก
มี Tattoo ครับ
อ๋อ
มีซีลครับ
เอ้ย
<laughs> มี
ดูไม่ค่อยเป็นงานสไปซี่ละ
มี No One Else ครับ
อ๋อ
มีอีกมี Rooftop มีพากินสันน่าจะประมาณ
โห โทษนะเหล้ากี่ลังอะงานเนี้ย
ถามถึงจำนวนเพลงไหมที่จะเล่นเล่นกี่เพลง
โอ้โหเหล้ากี่ลังเนี่ย
อันนี้ผมไม่รู้บังเอิญหรือเปล่านะแต่ของผมขึ้นอาหารใต้เหมือนกันนะ
เออว่ะทำไมอะทำไมเราขึ้นอาหารใต้หมดเลยอะ
ไม่รู้เหมือนกันที่นี่คือร้านเอมันดาตั้งอยู่ที่
อ่างศิลาชลบุรีค่ะ
แล้วอันนี้เปิดปิดทุกวันยังไงบ้างครับ
เวลาเปิดปิดร้านนะคะวันจันทร์ถึงศุกร์นะคะจะเปิดตั้งแต่ สิบโมงเช้าค่ะแล้วก็ครัวปิดตอนสองทุ่มนะคะส่วนเสาร์อาทิตย์เนี่ยจะเปิด สิบโมงเช้าแล้วก็ปิดที่สามทุ่มค่ะเปิดทุกวันค่ะไม่มีวัน
ได้เลย
อ่าตะกี้ขับเข้ามากันก็เห็นมีที่จอดรถอยู่ด้านหน้า
ที่จอดรถเยอะอยู่หน้าร้าน
ใช่ค่ะมีที่จอดรถด้านหน้าด้วยค่ะ
อยากให้โปรโมทร้านนิดนึงครับ
ก็ร้านอาหารเอมอันดานะคะเป็นร้านอาหารใต้ authentic ที่แรกในชลบุรีค่ะซึ่งทางทีมงานเนี่ยตั้งใจมากๆให้ร้านเราเนี่ยออกมาเป็นบรรยากาศที่นั่งสบายนะคะเน้นบริการดีค่ะแล้วก็ได้ได้ได้รสชาติอาหารที่เป็นต้นตำรับจริงๆค่ะ
อืม
ใครผ่านมาชลบุรีก็ฝากร้านเอมอันดาไว้ด้วยนะคะซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยร้านเราไม่ได้มีแค่อาหารใต้อย่างเดียวค่ะก็ยังมีพวกอาหารไทยหรือว่าอาหารซีฟู้ดทั่วไปที่สามารถทานได้ง่ายๆด้วยค่ะ
จะบอกว่าร้านสวยจริงบริการดีแล้วราคาเนี่ยราคาไม่แพงนะเพราะราคาที่นี่เขาไม่มี service charge อะเป็นราคารวมแวต
ใช่ค่ะที่นี่ราคารวม แวต แล้วแล้วก็ไม่ได้เก็บ service charge เพิ่ม
คือจะเหมือนร้านจะเป็นร้านญี่ปุ่นนะ อืมเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าคือถ้าคุณมาชลบุรีอยากกินอาหารซีฟู้ดเนี่ยก็อยากให้มาลองเอมอันดาร้านหนึ่ง นะฮะเผื่ออยากจะจองหรืออยากได้ข้อมูลเพิ่มเติมติดต่อตรงไหนได้บ้างครับ
ก็สามารถทักมาในเพจ Facebook ของเอมอันดาได้เลยนะคะหรือว่าจะเป็นใน ไลน์ Official ก็ได้ค่ะถ้าใครอยากเข้ามาในช่วง peak time หรือว่าช่วงสองทุ่มอะไรเงี้ยค่ะก่อนสองทุ่มก็แนะนำว่าให้โทรมาจองก่อนได้
ครับผมอ๋อและที่นี่มีห้องแบบห้องแยกด้วยใช่ไหมครับแบบห้อง
ใช่ค่ะก็จะมีห้อง วี ไอ พี ค่ะที่สามารถจองแล้วก็เป็นห้องแบบ private
ก็คือห้องที่เรานั่งอยู่ตอนนี้แหละครับ
ใช่ค่ะ
วิวสวยด้วยนะดูดิเพราะฉะนั้นก็แวะมากินได้มื้อเย็นก็ได้หรือว่าตอน check out จากโรงแรมมากินมื้อเที่ยงก็ได้ไม่ผิดหวังชัวร์ขอบคุณนะครับครับผม
ค่ะขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณมากครับเออสุดท้ายไม่รู้เลยเอมอันดาชื่อนี้มาจากอะไรอ่ะ
ขอบคุณค่ะ คำว่าเอมอันดาค่ะมันมาจากสองคำรวมกันค่ะก็คือคำว่าอิ่มเอมค่ะกับคำว่าอันดามัน ก็เลยเอามารวมกันเป็นเอมอันดา
อิ่มเอมความอิ่มเอมจากอันดามัน
ใช่ค่ะประมาณนั้นก็คือเป็นเป็นคอนเซปต์ของร้านเราใช่ค่ะ
เข้าใจแล้ว
ค่ะ
อ่ะวันนี้ให้อะไรกันลูกชกอ่ะดูละออกอ่ะลูกชก
ปลากุเลาดีหนมจีนสี่เลน
แกงส้มปู
โอ้เออดีดีดีไข่ดีผมชอบแกงที่มีเห็ดแครง
อ่า
เพราะว่าตัวซุปมันอร่อยแล้วก็เพิ่งเคยกินเห็ดแครงครั้งแรก
อืม เออ
น่าสนใจ
ขนมจีนสิบหกเลน
โอ้สิบหกเลนเลยมอเตอร์เวย์ซุปเปอร์ไฮเวย์เหรอ
เห็นเขามาเสิร์ฟอย่างแรกเร็วด้วยก็เลยคิดว่าสิบหกเลนหรือเปล่า
<laughs> แปดเลนแปดเลนสี่เลน
มามาเป็นพระรามถนนพระรามสอง
กั้งทอดกระเทียมผมก็ว่าดี
ไก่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 
ไก่กอแล้ก็ดี
ไก่ก็แล้ว
เอาเอาไปลองกินเองแล้วกันมากันเยอะๆได้นะครับถ้ามา
เบื่อเบื่อเบื่อกุ้งทอดผมชอบเบื่อกุ้ง้ทอดมันเยอะจนแบบนึกไม่ออกต้องนั่งนึกก่อนเพราะตอนนี้เริ่มเริ่มสติหลุดลอยกันแล้ว
โอ อย่าบอกนะว่ามีเบื่อกุ้งทอดโผล่เข้ามาใน Facebook อีก
เดี๋ยวเปิดดูก่อน
เดี๋ยวพวกเราไปเปิดดูก่อนนะเดี๋ยวว่ากันครับคลิปหน้าบ๊ายบาย
บาย
บ๊ายบาย
เดี๋ยวดูบ้าง